ที่สองเดือน
เอ้า พ่อใหญ่นั่นมาได้ไสครับ
มาจากพูดนะครับ
สิไปไสครับ
มาพี่เราเนี่ย
ว่าพี่ว่าซอยก็จับปลาขอน
วันนี้ก็ มารังสรรค์เมนูผัดกะเพราปลาไหลครับ ใส่มะแวงนะครับนี้ เป็นมะแวงหรือมะเขือพวงมีข่าอ่อนมีพริก มีกระชายผัดแบบไทยๆอะไรชิ้นเล็กครับ เดี๋ยวรอ มันเดือดทุกรั่ว ใส่ไปเลยไม่มีการเสียเวลาครับ สงกรานต์เพื่อนๆไปเที่ยวไหนบ้างก็เม้นมาบอกนะครับผมอยู่คนเดียวเหมือนเดิมครับ ได้ไปไหน ใช้ชีวิตลำพังเหมือนเดิมครับ ใส่เครื่องไปเลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ร้อนเลย เร่งแก๊สสักหน่อยครับ จริงๆมันก็ ว่าแหละฝนตก ใครได้จกสาวก็เม้นมาบอกนะครับ เคี่ยวกะทิไปเลยดีกว่าครับ ไม่เป็นการเสียเวลายังไงมันก็ ร้อนเหมือนเดิม อืม ที่ให้แตกมันไปเลย อืมใครไม่อร่อยไปหาหมอครับ ช่วงนี้เร่งแก๊สก่อนครับ จริงก็ผัดได้เลยนะน้ำมันเคี่ยวที่แตกแล้ว ใส่ปลาไหลไปได้เลยครับ อย่าเหลือไว้ ตามด้วย นี่ครับ จุ อืม ทิ้งไว้สักครู่ครับ นี่เขา กึดกึดก่อน ปิดฝา ในระหว่างที่รอปลาไหลสุกก็ เติมผงนัวไปได้เลยครับ ตามใจครับ จุกลู ใส่ให้ขนหล่นไปเลย ถ้าขนไม่ร่วงอย่าหยุด รอให้ สุกครับ สามวัน นี้ก็เดือดแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวเรามาแว้งสักนิดหน่อย เต็มเครื่องครับราดข้าว ปลาไหลนี่สุกนะครับ เดี๋ยวรอราดข้าว เข้มข้นในน้ำทิครับ ใส่ใบใบกะเพรามาได้เลยครับ นาทีนี้ นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เปื่อยมากไม่ดีครับ มันจะแห้งกะทิ ราดข้าว มะเขือนี่สุกแล้วนะครับพอลวกถ้าเราทำขายนี่ จะให้ดำไม่ได้นะครับดำไม่มีคนซื้อ สุดจัดครับ ของอร่อย ไม่เชื่อไปถาม ป้าดาวทาเคอุจิที่ญี่ปุ่นนะครับว่าเขาชอบปลาไหลกันมาก ดีครับพร้อมเสิร์ฟครับผม รักษาสุขภาพกันนะครับดูแลตัวเองให้ดีครู รีบกินรีบไปทำงานกันนะครับหน้าที่เรามี มีอะไรแล้วก็ใส่เท่าที่เรามีนะครับ ดีดีก็ใส่ใจ